กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมานะครับพี่อย่าลืมนะครับโทรมานะครับ 0 9 4 7 5 7 0 5 5 6 นะครับ add ไลน์ได้เลยครับพี่ ลูกค้าที่ซื้อพระงานประกวดผมไปครับทักมาหาผมหน่อยนะใบประกาศมาแล้วครับพี่งานที่พิษณุโลกครับและงานที่กำแพงเพชรนะ ผมจะได้ส่งใบประกาศไปให้นะครับพี่นี่ครับพี่อันนี้ผมมีตะกรุดนะครับพี่เก่าๆแบบนี้พี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ 1,200 บาทนะครับพี่ผมมีเก็บปลายทางด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า 1,200 นะครับพี่ถ้าอันไหนเก็บปลายทางนะพี่นะถ้าไม่ถึงพัน นะครับถ้าไม่ถึงพันผมบวก50 บาทนะจ๊ะ พี่จ๋าองค์ไหน600ก็ถ้าเก็บปลายทางบวก50 บาทนะพี่ นี่ครับ ถ้าซื้อ2ชิ้นนะพี่นะครับองค์ละ600ซื้อ2ชิ้นนี่ผมส่งให้ฟรีเลยจ้ะ แต่ถ้าโอนเงินสดนะผมส่งให้ฟรีนะครับพี่ นี่ครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับส่งให้ฟรีเลยครับพี่ นี่ครับ สุดยอดสุดยอดครับพี่ 1,200ครับตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะพี่นี่ครับ นี่ตะกรุดโทนนะพี่นะตะกรุดโทนนะใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับเปิดไว้ 1,200 นะครับพี่ลองโทรมาคุยกันได้ครับนี่ครับพี่อันนี้พัดติดรางวัลงานประกวดครับพี่ นี่ครับเป็นชิ้นสนิมแดงครับอู่ทองครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพระใบประกาศนะครับพี่เนี่ยครับได้รับรางวัลที่1พระสวยพี่ไม่มีหักไม่มีซ่อมเลยครับพี่อาจจะดูก่อนนะฮะนี่ครับพี่องค์นี้เลยครับ นี่ครับพี่ นี่เราลงทองในกุ ลงทองในกุครับพี่ สุดยอดไม่มีหักไม่มีซ่อมเลยครับพี่ นี่ครับ ราคาแบ่งปันเลยพี่ 2,500 บาท นี่ครับอู่ทองครับพี่ ลงทองในกุสนิมแดงลูกว่ามีใยแมงมุมแตก นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ ติดรางวัลครับพี่ พร้อมใบประกาศเลยนะพี่ปิดวันนี้พร้อมใบประกาศเลยครับพี่ ครับพร้อมใบประกาศเลยครับพี่นี่โต๊ะ26งานประกวดที่พิษณุโลกนะครับ ขายพร้อมใบประกาศเลยพี่ 2,500 บาทราคาแบ่งปัน ใครขายเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมขายราคานี้พร้อมใบประกาศครับ นี่ คู่นี้ครับ 2,500 บาทครับ 2,500 บาทรางวัลที่1ครับพี่ รางวัลที่1ครับพี่ 2,500 บาทครับนี่ เป็นพระกุนะพี่ติดรางวัลที่2นี่ครับพี่ ดูครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูองค์พระนะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับ พี่ดูความสวยนี่ขยายให้เห็นนะพี่ นี่ครับเนื้อชินเงินดำปึ๊ดเลยพี่นี่ครับชิกุยังมีให้เห็น เห็นไหมพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ติดรางวัลที่หนึ่งครับพี่ งานพิษณุโลกครับพี่โต๊ะที่6งานพิษณุโลกครับ นี่ครับ พิษณุโลก นี่ครับพี่ขายพร้อมใบประกาศเลยนะเดี๋ยวดูองค์จริงนะพี่นะเดี๋ยวดูองค์จริงครับพี่ สวยสุดๆครับพี่ นี่ติดที่สอง ติดที่สองนะครับพี่ นี่ครับติดตรงที่สองพี่ดูครับ นี่ สวยมาก ดำปิดไม่มีหักไม่มีซ่อม แบบนี้แหละครับพี่ นี่ครับเนื้อชินเงิน แบบนี้แหละครับ แบบนี้แหละครับพี่ 2,500 บาทครับพี่ 2,500 บาท กูวัดไก่เมืองลพบุรีนะพี่นะ กูวัดไก่นะพี่ นี่ครับพี่กูวัดไก่นะจ๊ะพี่จ๋าพิมพ์ใหญ่ยอดนิยมนะพี่นี่ครับราคาแบ่งปันเลย 2,500 ครับพี่ดู นี่ครับ พระยอดขุนพลกุวัดไก่พิมพ์ใหญ่เนื้อชินเงินลพบุรีจ้ะพี่จ๋า นี่ครับได้รางวัลที่สองครับพี่ สุดยอดครับพี่ 2,500 บาทชอบพี่โทรมานะสายเหนียวคงกระพันไม่ควรพลาดครับพี่ อันนี้เลย อ่ะพี่ดู เห็นไหมจมูกชมพู่ยิ้มหวานหวานพิมพ์ขี้ตาสร้อยสังวานนี่ยอดนิยมเลยสร้อยสังวานสองเส้นเห็นไหมพี่โอ้โห นี่ครับจีวรคว่ำด้วยคมลึกคาบเบ้ามี แดงๆ นี่ครับพี่ ดูครับจมูกชมพู่หัวเป็นบาทพระเห็นไหม เนื้อโลหะพระหล่อจะไม่เรียบตึงพี่จะมีเม็ดมั่งแบบนี้ครับ แบบนี้เลยพี่ แบบนี้ครับผมว่าจะมีแร่เหล็กไหล ตำราเขาบอกมาอย่างนั้นนะ ผมไม่ใช่ว่าเก่งกาจอะไรนะพี่ผมเหมาบ้านมาผมเห็นสวย เห็นดูเข้าท่าผมก็ส่งไปประกวดกรรมการเขาก็รับเขาก็ตัดสินมาให้ผมแบบนี้ นะพี่นะ นี่ครับ ผมดูลักษณะท่าทางอะไรโอ้ยองค์นี้เข้าท่าอะไรอย่างเงี้ย นี่ติดรางวัลที่หนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวดูองค์จริงนะพี่นะเดี๋ยวดูองค์จริงนะ อาศัยพระเหมาบ้านมางั้นผมก็ส่งไปสุ่มสี่สุ่มห้า ผมดูว่าสวยอย่างเงี้ยผมก็ส่ง นี่ พี่ดูองค์จริง สวยมาก สวยมาก นี่เบ้าประกบ นี่ครับพี่ นี่ฮะ ผมเอา 3,000 บาท ติดรางวัลที่1งานประกวดพิษณุโลกครับพี่ นี่ครับ 3,000 บาทนี่ครับพี่หัวเป็นบาทพระ นี่ครับพี่ เห็นไหม ตรงตำราที่เขาบอกครับพี่ นี่ครับผมได้มาผมก็ส่งไป ติดรางวัลแบบนี้ครับพี่ 3,000 บาทครับพี่ พร้อมใบประกาศให้เลยครับพี่ เดี๋ยวดูกันอีกนะพี่นะ นี่ครับพี่องค์ต่อมาครับ นี่ชินเงินพี่ลบ นี่ครับชินเงินสุโขทัย ยอดนิยมนะพี่นะ นี่ครับ นี่เราจะมาท่าสุโขทัย เนื้อชินเงินพี่ แบบนี้เลยครับพี่ เมืองสวรรคโลกนี่พี่นี่ครับชินเงิน ติดที่หนึ่งนะพี่นะติดที่หนึ่งครับหนึ่งในเป็นจ่าภาคีนะพี่ นี่ครับพี่ แต่นี่เป็นเนื้อชินเงินเนาะไม่ใช่สนิมแดงครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ ดำๆแบบนี้เลย นี่รอยตัดสิว ปึ๊ก เห็นไหมรอยตัดสิว แบบนี้ครับพี่ นี่ครับติดที่หนึ่งครับพี่ ติดที่หนึ่งครับ ผมเอาราคาแบ่งปันเลยนะผมเอา 2,500 บาท อันนี้ขี้เกียจขาย 3,000 พี่ที่หนึ่งอะ ผมขาย 2,500 บาทพร้อมใบประกาศเลยพี่มีใบประกาศให้พร้อมครับ มีใบประกาศให้พร้อมครับพี่เดี๋ยวดูพระมเหสวนนะพี่นะ เดี๋ยวดูมเหสวนครับพี่ นี่ครับพระมเหสวนพร้อมใบประกาศเลยจ้ะพี่จ๋าติดงานประกวดเมืองกำแพงเพชรจ้ะพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ เนื้อชินเงินดำปึ๊ดเลย นี่ครับ นี่ครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีเนื้อชินเงินครับพี่ number one ติดรางวัลที่หนึ่งครับพี่นี่ครับ ติดรางวัลที่หนึ่งกำแพงเพชรนะพี่นะ นะพี่นะเอาอยู่นี่ครับ พร้อมใบประกาศครับพี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับพี่ สายเหนียวคงกระพันชาตรี นี่ครับ นี่จะพี่จ๋า นี่ครับน่าใช้ที่สุด ผมเอา ที่หนึ่งองค์นี้เปิดเท่าไหร่ดีวะ เอา2,500แล้วกัน มีหลวงพ่อเงินองค์เดียวเปิด3,000ครับ2,500 2,500พี่การจะขายสัก3,000แล้ว2,500แล้วกัน นะครับ ตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญครับพี่ องค์รักปิดทอง นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ผมเอา600 บาท600 บาทครับพี่ ปู่เอี่ยมพระสะพานสูงตะกรุดโสรสนะครับ มีโผล่ปู่เอี่ยมพระสะพานสูงครับพี่ นี่ครับดอกนี้ผมเอา600 บาท600 บาทครับพี่600 บาทครับพี่ ผมมีพระบูชาเชียงรุ้งครับพี่ นี่ครับมีเชียงรุ้งสวยๆคิ้วโกงๆอีกหนึ่งองค์นะใครชอบปิดจ้ะพี่ อันนี้เชียงรุ้งหรือสุโขทัยนี่แหละพี่ ทรงแบบเนี้ย เนี่ย ผมก็ดูว่าเป็นสุโขทัยนะ นี่ครับ เนี่ยพี่ ดูเปลวเพลิงเนี่ย นี่ครับผมก็ดูว่าเป็นสุโขทัยนะพี่ นี่ครับพี่ นี่ น่าใช้มากเก่าปึ๊กนะแต่โคตรเก่าเลยพี่ นี่ครับโคตรเก่าเลยพี่ผมเอาพี่800 บาทพอ800 บาทนะราคานี้รับรองหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่ ราคาแบ่งปันพี่800 บาทจ้าชอบพี่โทรมาเลยนะสแคปส่งมานะพี่นะ มีดงา ดำงาฝักงา หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ นั่นเต็มเลย เขาไม่ค่อยได้ใช้พี่ไม่ค่อยได้ชัก นั่นตึ๊บเลยพี่ มาแล้ว นี่ครับพี่ เก่าแบบนี้เลยพี่ นี่ครับผมเอา 2,900 บาทมีปากกานะพี่ ราคานี้ไม่มีที่ไหนแล้วพี่ เราขายกันเป็นหมื่นนะผมขาย 2,900 2,900 โทรมาเลย โทรมาเลยพี่ โทรมาเลยนะพี่นะชอบไปโทรมาพี่ นี่ครับมีด งาช้าง อันนี้ครับ นี่ครับชูชก หลวงพ่อกลวยพี่ หลวงพ่อชุดตินทะโล นี่ครับพี่จำแบบนี้เลยพี่ หลวงพ่อกลวยครับพี่ชูชกหลวงพ่อกลวยครับผมเอา 1,500 บาท 1,500 บาทจ้ะพี่ ต่อครับ นี่นะเป็นหลวงพ่อโมชัยนาทครับพี่ หลวงพ่อโมครับ เรากลับแบบนี้เลยพี่ 600 บาท600 บาทจ้ะพี่ หลวงพ่อโมชัยนาทครับพี่600 บาท600 บาทจ้ะพี่ อ้าว ลืมนี่ครับงาหลวงพ่อนาย วัดบ้านแจ้ง จึงจกนะเมตตานะโชคลาภผมเอา1,500นะพี่ หลวงพ่อนาย งาแกะจิ้งจกหลวงพ่อนาย1,500 บาทจ้ะ1,500 บาทจ้ะพี่จ๋า ครับซุ้มกอครับพี่ เนื้อละเอียดดินกองแบบนี้เลยพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับสวยๆ พระซุ้มกอครับพี่600 บาทนะพี่600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า พระซุ้มกอ600 บาทจ้ะ พิมพ์ใหญ่มีกระหนกโคตรสวยเลย นี่หลวงปู่ศรี นี่นะพี่ พระปิดตาหลวงปู่ศรีลงทอง เก่าๆสวยๆพี่นี่ครับ อ่างศิลาหลังยันกระบอง หลังยันกระบองจ้ะพี่600 บาท600 บาทนะครับพี่นี่อีกองค์นะครับพี่ หลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลาลงทอง นี่ครับพิมพ์ฐานสูง นี่ฮะ600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะครับพี่ นี่ครับพัดทับวัดทองเนื้อสำริด โคตรเก่าเลยพี่ นี่ครับ เก่าแบบนี้เลยครับพี่ ให้ดูเลยเก่าไหม โคตรเก่าเลย600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะครับพี่ อ่ะหลวงพ่อเงินครับพี่ มาดูกัน นี่จมูกชมพู่ยิ้มหวานๆนะครับตรงคอมีคาเบ้าขี้บล็อก นี่ฮะ นี่ครับหล่อเป็นชอบพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะ นี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยม เก่าสวย มีคลิปเบ้า นี่ครับ600 บาทครับพี่600 บาท นี่ครับ นี่เป็นพิมพ์ขี้ตา นี่ก็ไม่ธรรมดานะพี่นะ นี่สวย นี่ผมคัดมาสวยหมดเลยนี่ตามซอกมีขี้เบ้า นี่ครับ1 2 3 4ชาย นี่ฮะ จีวรคว่ำ ความเก่าพี่ดู600 บาทจะพี่สวย EP นี้เพราะเงินนะสวยทุกองค์เลยพี่2497พี่ หลวงปู่ทวด2497นี่ครับ600 บาทจะพี่คนจะใช้เลย600 บาทจะพี่600 บาทนะพี่นะ นี่ครับ เป็นเนื้อนวะพี่ ปู่ทวดปี05เนื้อนวะ หัวเป็นเรือไหม ผมเอา600 บาท600 บาทครับพี่ นี่หลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นลงทอง นี่ครับ น่าใช้ สวยงามมาก ผมเอา600 บาท600 บาทครับพี่ นี่องค์ครับพี่เนี่ยสำริด พ่อทับวัดทองสวย พ่อทับวัดทองจ้ะพี่ ผมเอา600 บาท600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับ นี่เอาแบบมากนะนี่โซนออกเนื้อผงเกสรนะพี่ นี่ครับเนื้อจะเหลืองๆนะพี่ นี่คมนะพี่นะโคตรคมเลยพี่ นี่ครับเลี่ยมเดิมๆเห็นไหมพี่ นี่เอางี้ฐาน2ชั้นนะพี่นะฐานจะมีขีด2ชั้นโคตรสวยเลยพี่ดูดิโคตรคมเลยพี่ นี่ครับปางสมาธิคมมาก นี่คมๆลึกๆนี่ออกผงเกสรครับพี่ เหลืองๆแบบนี้ นี่ครับพี่ อันนี้ผมเอา900พี่จะขายสักพันก็เกรงใจครับเอา900โคตรสวยแล้วโคตรคมเลย สวยแชมป์เป็นโลกเลยพี่ เอา900ครับพี่ หลวงพ่อเชยพระปิดตาหลวงพ่อเชย นี่ครับลงรักลงทองนี่ก็น่าใช้ นี่600 บาท600 บาทครับพี่ EP นี้ผมต้องกราบสวัสดีนะครับพี่พบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ